สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้วันอังคารที่ 18 กรกฎาคมวันนี้มาถึงตลาดสายนะคะ 6:45 คือถ้ามาสายป่านนี้ผักคือแทบจะไม่ค่อยเหลือแล้วค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะกะหล่ำ20ลุย25แตงร้าน25มะเขือเทศสีดา30ท้อ30หอมใหญ่25มะเขือเปราะวันนี้35 บาทแพงนะคะหอมยำ28 บาท คะน้าร้านนี้40ผักบุ้งจีน25ชีฝรั่ง50ต้นหอมร้านนี้60 บาท ร้านนี้กะหล่ำ20ลุย25ชะอมกำละ15 บาทผักกาดหอม40เห็ดรวมแพ็คละ20เห็ดถ้วยแพ็คละ10 บาทต้นหอมร้านนี้70 บาทนะคะวันนี้ต้นหอมแพงค่ะแม่ค้าบอกเห็ดเข็มแพ็คละ10 บาท ผักแพรวกำละ10 บาทแครอทร้านนี้20 บาทค่ะมะเขือเปราะ30 บาทมะเขือม่วง35ถั่วลันเตา80 บาท ข่าอ่อน50 บาทมันฝรั่ง35 บาทมะละกอ25 บาทผักบุ้งไทย3กรัม20บวบเหลี่ยม20มะระ30กวางตุ้ง20ต้นหอมร้านนี้45 บาทค่ะ ผักกาดหอม50 บาท ตั้งโอ40ถั่วฝักยาว35คะน้าต้นเล็กๆ20 บาท คะน้ากวางตุ้งไต้หวัน20 บาทผักขม20 บาท กะเพราโหระพาร้านนี้25 บาทเท่ากันนะคะ ผักบุ้งจีน20คะน้า20พริกแดง60ผักกระเฉด10 บาทผักกาดหอม40 บาท แตงร้าน15 บาท มะเขือเปราะ25แตงกวา15 บาท ถั่วฝักยาว40มะนาว10ใบ15เบอร์เล็กลงมาอันนี้ใบละบาทนะคะ ผักชีไทยกิโลกรัมละ100ผักกาดหอม60คะน้าฮ่องกง50 บาทผักกาดลุย20 บาทเห็ดถ้วย10 บาทผักชีจีน80 บาทพริกแดง60แครอท20ไชเท้า20ตั้งโอ50 บาทเบอร์รองนะคะ มะเขือเทศสีดา40ท้อ35มะนาวลูกใหญ่ใบละ3 บาท ร้านนี้ท้อสีดา35 บาทนะคะบรอกโคลี50 บาท ผักบุ้งจีนอันนี้เป็นกำนะคะกำละ5 บาทต้นหอมก็5 บาทค่ะ ผักบุ้งจีนยกมา40 บาทแตงร้านเบอร์รอง10 บาทมะเขือเปราะ20 บาทมะเขือเทศทอ20 บาท พริกแดงร้านนี้50 บาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ10 บาทกะเพรา10 บาทกวางตุ้ง15 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ40 บาทเป็นโอจีนนะคะร้านนี้ผักถูกมากเลยค่ะอยู่ใกล้ปากซอยลาดพร้าว123นะคะมาอุดหนุนกันได้ค่ะมะเขือพวงกิโลกรัมละ50 บาท แตงยกถุง 120 มะละกอดำเนิน 290 มะละกออย่างลูกกลม 100 นะคะ มะม่วงดิบ 20 บาท มะละกอ 4 แถว 150 หน่อไม้ถุงละ 150 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Mama ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Mama ในการทำคลิปต่อๆไป เราจะมาลุ้นราคาผักไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ